สวัสดีครับ กลับมาพบกับ JP Technology and Communication นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงฟีเจอร์ใหม่จากทาง LINE นะครับ ก็คือ Keep Memo หรือช่องแชทสำหรับฝากไฟล์ข้อความรูปภาพ ไว้กับตัวเราเองนะครับ ขึ้นไปไว้บน LINE Keep นะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้นะครับ และเอาไปใช้ในคอมในอะไรก็ตามต้องการนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เราจะต้องอัปเดต LINE เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ทั้ง iOS Android แล้วก็ LINE PC ก็สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะครับ เรามาเปิดที่ตัว LINE นะครับ จากนั้นครับเราค้นหาในช่องค้นหาแชทนะครับว่า Keep Memo นะครับ เราก็จะเห็นเป็นตัวห้องแชทแบบนี้ขึ้นมานะครับ เหมือนเป็นห้องแชทเพื่อนตามปกตินะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะต้องส่งมาให้เพื่อนแล้วบอกฝากไฟล์หน่อยฝากรูปหน่อยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ช่องแชท Keep Memo เนี่ย ส่งรูปไปถึงตัวเราเองได้เลยนะครับ เราก็เลือกรูปที่ต้องการจะส่ง แล้วก็กดส่งเหมือนส่งไลน์ตามปกตินะครับ เพียงเท่านี้นะครับ และที่สำคัญนะครับใน LINE Keep Memo เนี่ย เวลาเราส่งเข้าไปเก็บเนี่ย จะถูกบันทึกไว้ใน Keep Profile ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราก็ไปที่หน้าหลักนะครับ ไปที่โปรไฟล์นะครับ ตรง Keep ด้านขวามือนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี pop-up แนะนำขึ้นมานะครับ Keep Memo คืออะไรนะครับ เราก็สามารถศึกษาได้นะครับ เก็บทุกสิ่งบนนี้นะครับ ไว้ตลอดเลยนะครับ เป็นถาวร แล้วก็สามารถที่จะปักหมุดได้นะครับ เนื้อหาอะไรที่ต้องการแสดงไว้บนจุดก็ปักหมุดได้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ที่ผมส่งไปเมื่อกี้ก็จะขึ้นมาละ นะครับ นี่ก็คือ Keep แล้วนะครับ อยู่ใน Keep ละ และใน Keep เนี่ยก็จะแยกให้ด้วยว่าอะไรเป็นข้อความ หมวดไหนเป็นไฟล์นะครับ หมวดไหนเป็นลิงก์นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ LINE Keep Memo ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe JP Technology and Communication นะครับ สวัสดีครับ